ด่วนลุงตู่อยู่ต่อ 2 ปีคุณผู้ชมครับล่าสุดเวลาบ่าย3โมงตรงที่ผ่านมานะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีคำวินิจฉัยออกมาเรียบร้อยนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับจะสามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อเป็นเวลาอีก 2 ปีด้วยกันนะครับคือศาลเนี่ยได้มีมติเสียงข้างมากนะครับให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อนะครับคือศาลเนี่ยชี้ว่ายังไม่ครบวาระ 8 ปีนะครับคือให้เริ่มนับเนี่ยตั้งแต่วันที่ 6 เมษายนปี 60 นะครับก็เป็นวันที่รัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยมีผลบังคับใช้ได้เป็นนายกนะฮะ อันนี้คือเริ่มนับตั้งแต่ปี 60 เพราะฉะนั้นก็จะดำรงตำแหน่งไปจนครบอายุสภานะครับ ก็คือวันที่ 7 มีนาปี 66 ก็คือปีหน้านะครับ แล้วพอเลือกตั้งเนี่ยก็ยังสามารถเป็นแคนดิเดตนายกได้ต่อนะฮะ ซึ่งตรงนี้เองหลายคนก็กังวลเหมือนกันว่าเฮ้ยพลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกต่อไปได้หรือเปล่าเนี่ยฮะก็ออกมาเรียบร้อยนะครับ สรุปแล้วก็สามารถเป็นนายกต่อไปจนถึงเดือนมีนาปี 65 นะครับ และล่าสุดนะฮะพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ออกมาเปิดใจกับพี่น้องประชาชนครับเนี่ยฮะ พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักผมขอแสดงความเคารพอย่างสูงต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับสำหรับกำลังใจและความปรารถนาดีที่มอบมาให้ผมโดยตลอดนะฮะคงสงสัยมีคนส่งกำลังใจไปหาแกเยอะนะฮะตลอดระยะเวลา1เดือนที่ผ่านมาครับถือเป็นโอกาสให้ผมได้พิจารณาและตระหนักขึ้นว่าผมจะต้องใช้เวลาอันมีค่าที่มีอยู่อย่างจำกัดของรัฐบาลในการติดตามและผลักดันโครงการต่างๆมากมายที่ผมได้ริเริ่มเอาไว้ในการเดินหน้าและ เสร็จสมบูรณ์นะครับสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับบ้านเมืองและสร้างอนาคตให้กับลูกหลานของเรานะฮะโดยโครงการที่พลเอกประยุทธ์ทำไว้นะครับก็ หลายโครงการฮะคงจะมีหลายโครงการเลยนะครับเขาก็จะทำตามกลยุทธ์3แกนที่ เขาเคยได้กล่าวเอาไว้นะครับแล้วก็ปิดท้ายเอาไว้นะฮะว่าวันนี้เนี่ยเราเดินหน้ามาไกลและถูกทิศทางแล้วครับ เราต้องช่วยกันทำให้เสร็จครับซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยออกมาเปิดใจกับพี่น้องประชาชนนะฮะหลังจากที่เก็บตัวหายไปเดือนกว่านะครับก็มีโผล่ออกมาบ้างบางงานนะฮะแต่ว่า ตอนนี้ท่านก็น่าจะยิ้มได้นะครับมิน่าเมื่อวานถึงเห็นภาพ รัฐมนตรีหลายๆคนนะฮะไปร่วมนะครับเหมือนให้กำลังใจท่านด้วยนะครับอ่ะคุณผู้ชม นายกนะฮะก็เป็นลุงตู่ต่อนะครับไปจนถึงมีนาปีหน้านะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันครับตู่อยู่ต่ออีก2ปีฮะ